ไม่ว่าจะเป็นในการยึดเกาะถนนที่ดีกว่านะครับ ความเร็ว rolling resistance ที่ได้ที่ตอนที่ยางมันหมุนนะครับ ก็เร็วนะครับ และที่สำคัญครับ อายุการใช้ยางยาวนานนะครับ ซึ่งคุ้มค่ากับราคาค่าตัวของมันมาก ๆ เลยนะครับ สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ Shortcut Review by Khcycle Thailand ครับ และวันนี้ครับเราอยู่กับยอดอุปกรณ์จักรยานเลยครับ ที่ถ้าคุณไม่มีคุณขาดไปก็ขี่จักรยานไม่ได้ครับ กับยางจักรยานนั่นเองครับผมนะฮะสำหรับวันนี้ครับเราก็อยู่กับยางจักรยานเสือหมอบนะครับของ Continental นั่นเองนะครับ วันนี้เนี่ยรุ่นที่จะมารีวิวกันเนี่ยก็จะมีทั้งหมด สอง รุ่นนะครับ ก็คือ Continental GP สี่พัน เอส ทู นะครับ แล้วก็ Continental GP ห้าพัน ตัวใหม่ล่าสุดเลย และที่สำคัญครับ สีใหม่ล่าสุดจาก จี พี ห้าพัน ก็คือสีครีมถึงเมืองไทยเรียบร้อยแล้วนะฮะ แล้วตอนนี้ก็ถูกทยอยส่งให้กับร้านตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศแล้วนะครับ เรามาว่ากันถึงเรื่องของยางจักรยานกันบ้างดีกว่านะครับ ว่าหลักการเลือกซื้อยางนะครับ โดยทั่วๆไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นยางรถยนต์หรือว่ายางจักรยานนะครับ ก็จะมี พื้นฐาน สาม ด้านที่คำนึงถึงนะฮะ อย่างแรกก็คือการยึดเกาะผิวถนนที่ดีนะครับ ความเร็วที่คุณจะทำได้นะครับ rolling resistance นะครับ แล้วก็อายุการใช้งานของยางที่ยาวนานหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับสามอย่างนี้มันจะเป็นปัจจัยที่ทำให้คุณเลือกซื้อยางประเภทนั้น ถ้าเกิดคุณอยากได้ยางซิ่งใช่ไหมครับ อายุการใช้งานยาวนานนะครับ แต่ว่าการยึดเกาะถนนอาจจะไม่ดีประมาณนี้นะครับ หรือว่าถ้าเกิดคุณอยากได้ยางที่ยึดเกาะถนนที่ดีนะครับ แต่ว่า อายุการใช้งานที่ยาวนานด้วยนะครับ แต่ว่ามันจะทำให้ไปได้ช้าไปได้ช้าลงนะครับ เนี่ยมันจะเป็นสามอย่างที่อยู่ด้านใดด้านหนึ่งกันตลอดนะครับ มันก็จะเป็นสามอย่างที่คานกันอยู่นะครับ แต่มาถึงยุคที่ Continental สี่พัน เอส ทู ออกมาเนี่ย ลบทุกปัญหานี้ออกไปเลยครับ ปัจจัยทั้งสามด้านนี้ผมพูดถึงมาเนี่ย Continental ทำได้ดีหมดแทบทุกด้านเลย ไม่ว่าจะเป็นในการยึดเกาะถนนที่ดีกว่านะครับ ความเร็ว rolling resistance ที่ได้ที่ตอนที่ยางมันหมุนนะครับ ก็เร็วนะครับ และที่สำคัญครับ อายุการใช้ยางยาวนานนะครับ ซึ่งคุ้มค่ากับราคาค่าตัวของมันมากๆเลยนะครับ เราทราบพื้นฐานแล้วว่าเราจะเลือกซื้อยางต้องเลือกซื้อยังไงถูกไหมครับ Continental ตอบทุกโจทย์ในการเลือกซื้อแล้ว แต่กว่าจะเป็นกว่าจะได้ตัวยาง Continental ตัวนี้มาเนี่ย มันมีที่มาที่ไปครับ มีเทคโนโลยีต่างๆจากเยอรมันมากมายเลยที่อยู่ข้างในยางตัวนี้นะครับ เริ่มจากนะครับ สิ่งแรกเนี่ยที่ทำให้ยาง Continental ดีกว่ายางทั่วๆไปในท้องตลาดเจ๋งกว่าก็คือ องค์ประกอบในการทำยางขึ้นมาเนี่ย ในยางเนี่ยเดี๋ยวนี้มันก็มียางสังเคราะห์ขึ้นมานะครับ มีการใส่องค์ประกอบหลายๆอย่างลงไปนะครับ ของ Continental ตัว จี พี สี่พัน แล้วก็ ห้าพัน เนี่ย ก็จะเป็นยางที่เป็นองค์ประกอบของ Black Chili นะครับ ตัว Black Chili เนี่ยก็จะ เป็นคุณสมบัติของยางเนี่ยที่ทำให้ตอบโจทย์ทั้งไม่ว่าความอายุการใช้งานที่ดี rolling resistance ที่ดี ความยึดเกาะถนนที่ดีทั้ง สาม ข้อนี้นะครับ ซึ่งจะมีในยางตัวท็อปๆเท่านั้นนะครับ อย่างเช่นตัว Continental GP สี่พัน เอส ทู และตัว GP ห้าพัน ตัวนี้ คุณสมบัติอีกอย่างหนึ่งที่ สี่พัน เอส ทู มีที่เพิ่มขึ้นมาคือ Vectran นะครับ ชั้นที่เพิ่มความเหนียวยืดหยุ่นให้กับยางนะครับ กันพวกสิ่งแปลกปลอมที่จะทะลุเนื้อยางเข้ามาแล้วทำให้ยางของคุณเนี่ยเกิดรอยรั่วได้นะครับ ตัว Vectran Breaker เนี่ยก็คือเป็นการหยุดนะครับทำให้ วัสดุที่ทิ่มแทงยางเข้ามาเนี่ยถูกหยุดที่ชั้นนี้นั่นเองนะครับ ก็เป็นการกันหนามพวกกันหนามกันเศษแก้วที่จะทะลุขึ้นมาได้ Continental เนี่ยก็พัฒนาขึ้นมาอย่างต่อเนื่องของรุ่น จี พี ห้าพัน นั่นเองครับซึ่ง จี พี ห้าพัน เนี่ยก็มีเทคโนโลยีต่างๆที่ดีขึ้นนะครับทำให้ยางเนี่ยพัฒนาได้อีกไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Laser Grip นะครับที่เป็นการออกแบบลายเส้นยางใหม่ที่ให้การยึดเกาะถนนที่ดีขึ้น ตัดลายเส้นยางเนี่ยด้วยเลเซอร์นะครับก็ทำให้มีความคมนะครับแล้วก็ทำให้เนื้อยางเนี่ยคุณภาพยางเนี่ยยังคงไว้ซึ่งความ หนึบเหนียวนะครับยึดเกาะถนนได้ดีนั่นเองนะครับแล้วก็พัฒนามาต่อเนื่องนะครับตัว ห้าพัน เหนือกว่าของ สี่พัน เอส ทู ก็คือในส่วนของในส่วนชั้น Active Comfort นะครับซึ่งเป็นชั้นที่เพิ่มความนุ่ม ตัวชั้นนี้เนี่ยก็จะทำหน้าที่เป็นเหมือนกับเป็นการตรวจจับแรงกระเทือนขึ้นมานะครับพอมีแรงสั่นสะเทือนเข้ามาเนี่ยตัวชั้นนี้ก็จะทำการซับแรงกระเทือนทำให้เกิดความ soft นะครับมีความ comfort ขึ้นนะครับทำให้ตัวยางเนี่ยนุ่มขึ้นมานั่นเองนะครับซึ่งยาง Continental ตัว จี พี เนี่ยมีค่าความหนาแน่นของเส้นใยยางเนี่ยถึง สาม ชั้นนะครับอยู่ที่ สามร้อยสามสิบ ที พี ไอ นะครับซึ่งยางในท้องตลาดทั่วๆไปเนี่ยนะครับเต็มที่เลยยางที่แบบ ใกล้เคียงกันในเกรดแข่งขันเหมือนกันเนี่ยจะมีอย่างมากแค่ สอง ชั้น แล้วมีแค่ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ดี พี ไอ เท่านั้นเอง แต่ว่าของ Continental นะครับไม่ว่าจะเป็น จี พี สี่พัน เอส ทู หรือ จี พี ห้าพัน เนี่ยนะครับเส้นใยต่อตารางนิ้วเนี่ยนะครับถึง สาม ชั้น สามร้อยสามสิบ ที พี ไอ เลยทีเดียว ก็มั่นใจได้เลยนะครับว่ายางของ Continental เนี่ยนะครับให้ความที่เหนียวนะครับแล้วก็มีเนื้อยางที่มากกว่ายางทั่วๆไปแน่นอนฮะนะครับสำหรับฉนวนราคานะครับของยาง Continental นะครับ จี พี สี่พัน เอส ทู นะครับตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะครับ Khcycle Clearance Sale นะครับเหลือเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นฮะจากราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับเหลือแค่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท หมดแล้วหมดเลยนะฮะเหลือขนาดเดียวด้วยนะฮะเหลือแค่ เจ็ดร้อยคูณยี่สิบสาม ซี เท่านั้นนะฮะสายซิ่งสายหน้ายางเล็กต้องรีบคว้าเลยนะฮะกับ สี่พัน เอส ทู นะครับและในส่วนของ จี พี ห้าพัน นะครับตัวธรรมดาเนี่ยนะครับอยู่ที่ราคา สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับแล้วก็สุดท้ายฮะตัวนี้เลยพี่เพิ่งเข้ามาใหม่เลยสีครีมนะครับ จี พี ห้าพัน สีครีมนะครับอยู่ที่ ส องพันสองร้อยห้าสิบ บาทครับ บอกเลยว่าสีเนี่ยเจ็บโดนใจแน่นอนนะฮะมาหล่อมาก่อนรอก่อนนะครับผม นะฮะสอบถามได้เลยครับที่เบอร์ ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า ศูนย์ หก นะครับที่ Khcycle Shop ของเรานะครับหรือว่าอยากจะติดต่อไปที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศก็ที่ description นี้ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้ววันนี้ก็หมดลงแล้วนะครับกับ Shortcut Review by Khcycle Thailand กับยอดยางแห่งเยอรมันครับ Continental GP สี่พัน เอส ทู และ จี พี ห้าพัน นะครับ